อ้าว
กูปลุกให้มันปลุกสามทุ่มตรังเหรอ
คร บสวัสดีสวัสดีนะครับผมวันนี้มาพบกับผมหนึ่ง M auto อะไรบนอะไร อ่ะวันนี้นะครับผมพอดีว่าผมเพิ่งไปทำการล้างคลังใหม่เนาะ ก็จะเป็นตัวนี้นะ Drive Google Drive เออหลายๆคนคงจะใช้กันนะครับคือมันเต็ม ตอนนี้ล้างออกไปหมดแล้วผมไปเก็บเศษกระกอกกากากันมา เนี่ยเชื่อไหมว่า ผมไปเจออยู่ไฟล์นึง อันนี้ถาวรคือถาวรจริงครับก็คือจะเป็นไฟล์ของ ดี แท็ก เนาะ อ่ะใครยังใช้ ดี แท็ก อยู่ โหลดไปติดไว้เลยผมแนะนำให้โหลดไปติดได้ ตัวนี้ก็คือมันจะเป็นของ เอช ที ที พี นะครับเผื่อใครบางทีนะ เอ่อสมัครเน็ตไม่ได้หรือว่าทำอะไรที่มันต้องใช้อินเทอร์เน็ตจริงๆจำเป็นจริงๆมันต้องมีสักคนที่เคยจำแบบแบบจำเป็นจริงๆนะจะให้เน็ตแล้วตังค์ไม่มีเน็ตไม่มีครับผมเออกัด อือหือหือหือ กัดพ่อทำไมลูก อ่ะโอเคนะครับผมอ่ะเราโหลด เอช ที ที พี Injector มานะครับผมใน Play Store นะ เสร็จแล้วก็ อ่ะ เดี๋ยวโหลด ไอตัวที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ นี่เป็นตัวนี้ จอตัวนี้ อ่ะของอันนี้เป็น ดี แท็ก ก่อนนะ อันนี้นะผมสร้างตั้งแต่วัน วันไหนวันเนี้ย นานนะครับนานนานนานมากเลยแต่ผมไม่ได้ลงวันที่ไว้ อ่ะโอเคเนี่ยเสร็จปุ๊บเพื่อนๆก็กดติ๊กเริ่มได้เลยครับ เพื่อนๆดูนี่นะ อ่ะปิด Wi-Fi แล้วด้วย เอาจริงผมไม่มีอินเทอร์เน็ตนะอ่ะเดี๋ยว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 ผมปิดอันนี้ให้ก่อนดีกว่าอ่ะมาเช็คกันนี่ผมปิดไอ้อันนั้นแล้วนะก็เรียกอะไร ปิดเน็ตแล้วปิดอ่า ที่มันเชื่อมอ่ะอ่ะ
ไฟ
เออไม่ใช่ที่เชื่อมก็เน็ตฟรีอ่ะ เอช ที ที พี อ่ะ อ่ะนี่ไม่มีผมไม่มีเน็ตนะนี่ ดูดิแต่ผมเปิดอินเทอร์เน็ตไว้อยู่นะนี่ อ่ะ นี่ เดี๋ยวผมล้างออกให้หมดเลยอ่ะ เข้าใหม่ไม่มีเน็ตนะครับผม อ่ะทั้งที่ผมเปิดอินเทอร์เน็ตอยู่นะ อ่ะผมมาเริ่มนะคือ ผมจะเริ่มเชื่อมอ่า เอช ที ที พี Injector นะเนี่ยไฟล์ที่ผมเพิ่งเอามา ติดยัง โอเคติดละ
ถามใครติด
อ่ะถามตัวเองนี่แหละ
นึกว่าถามลูกลูกมันตอบไม่ได้
อ่ะมาแล้วครับผม นี่ นะ ดูได้ครับผม เพื่อนสามารถเอาไปสมัครเน็ตไว้ต่อสมัครเน็ตหรืออะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมสอนวิธีทำ รู้สึกว่าไฟนี้จะ
นี่คือของทั้งหมดที่ไม่นับรวมมือถือครับ
ข้ามปีแล้วด้วย ตั้งแต่
เดี๋ยวเราจะลองแกะเทียบกับเครื่องนอกให้ดูอ่ะเครื่องนอกมีอะไรบ้างแบงค์เดี๋ยวเราหยิบมาให้ดูเดี๋ยวผมนับแป๊บนึงนะแบงค์ถ้าไม่นับตัว body นะครับผมหนึ่งสอง
โอ้โหต้นปี ที่แล้วที่ผ่านมานะครับ อ่ะสี่ร้อยแปดสิบด้วยดูได้ยันพันแปดอะบิม อ่ะวิธีสร้างมันนะตอนนี้เรา มีอินเทอร์เน็ตอยู่เนาะ อ่ะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเปลี่ยนวิธีการเชื่อมหน่อยก็จะไปเชื่อมเป็น เอ่อ OpenVPN นะครับ อันนี้ไปรื้อของเก่ามาหมดเลยนะ อ่ะแล้วก็ไปเข้าที่ เป็นไรลูก อุ้ยร้องไห้ปิม พี่ตี อ่ะโอเคครับผม อันนี้ตรงนี้ผมจะเขียนไว้เลยวิธีสร้าง ดี แท็ก ถาวรนะ เลือกซอฟต์แวร์ เลือก เอส ที่สามนะ อันอื่นก็ได้ เปลี่ยนพอร์ตเป็น แปดศูนย์แปดศูนย์ กดตกลงนะ อ่ะโอเค เรามาลองกัน เซิร์ฟเวอร์ ตกลง อ่ะ อ่ะ แล้วเราก็เลือกอันที่สาม สามนะ อ่ะ อ่ะ ที่สามอะไรมันเขียนสาม สอง อ่ะ สาม อันนี้นะ
ใช่
อันนี้อันที่สาม
ใช่
ครับผม
พิมพ์ว่าไอเนี่ยอันเนี้ยดะ
ตกลง
ไอไอของขวัญอะไม่ได้หรอก มันแกล้ง
อ่ะ เราต้องล้างก่อนนะครับ ล้าง ล้าง ล้างก่อน เพราะว่าเมื่อกี้มันไม่หาย อ่ะ ล้างไปแล้วนะ
ล้างก็ไปจุ่มน้ำสิ
เซิร์ฟเวอร์ อืม อืม จุ่มน้ำก็ตาย มันโทรศัพท์มันซื้อ อ่ะ
ใครซื้อ
โอเค เมียซื้อให้ครับ
อืมอะไร
โอเคนะครับ นี่มันจะขึ้นมาอย่างนี้เนาะ อ่ะ
ลูก
แล้วที่เหลือก็ เพื่อนๆก็ อันนี้มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วป่าวะ เดี๋ยวไปดูในสมุดกันแป๊บ เอช ที ที พี ดี แท็ก อ่ะ โอเค ใช่ เป็นอย่างนี้ โอเคนะ เราก็กดเริ่มเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวปิดเน็ตนี้ด้วย อ่ะ โอเค เอาออกไป ผมจะไม่เอาอะไรมาเกี่ยวเลยนะ นี่ นี่ โอเค ใช้ได้อยู่แล้ว เพราะโฆษณามันขึ้นนะ อันนี้มาสอนแบบลัดๆเลยนะครับผม พอดีผมจะนอนแล้ว พอดีผมไปเจอมาพอดีผมก็เลยเอามาแจกเพื่อนๆก่อน ก็อย่าลืม
ก่อนนอน
เออ ก่อนนอนก็อย่าลืมกดฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมมาต่อ อะไรที่ผมรู้แล้วผมไปเสือกเข้ามาได้อะ เดี๋ยวผมจะมารีบมาบอกเลย
俺はフェアリーテイルの魔導士。
เขา
เออ เพราะว่าบางคนเขารู้
夏。
เขา เขารู้แล้วเขากัก
แต่งก
กัก เขางกไว้ครับ เขาปิดไว้ แต่สำหรับผมไม่ครับ ถ้าผมรู้ผมรีบบอกเลย เนี่ย เนี่ย เพื่อนดู เดี๋ยวผมลองดูพันแปดนี่พันดูได้ไหมเอ้า ไม่ขี้ๆนะเว้ย
ก
ปิม
ราบสวัสดีชาวรังหนูทุกท่าน
เป็นเน็ตฟรี
คลิปนี้ผมขอสักห้าสิบไลค์เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับ
แต่ดูพันแปดได้ พันแปด โอเคครับผม ไป สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการ
คลิปสั้นจังวันนี้
ติดตามนะครับ โอ้โห ง่วงแล้ว โอเคครับผม
ง่วงหรือลูกตาม
ฝากติดตามช่องมันด้วยนะครับผม หนึ่งเอ็ม
ง่วง หรือลูกงอน
auto ครับผม